นิทานเซนเรื่องตกปลา
วันหนึ่งมีศิษย์คนหนึ่งถามอาจารย์เซนว่า อาจารย์ขอรับเหตุใดท่านจึงตกปลาทั้งที่ท่านสอนให้เคารพชีวิตสัตว์ทุกชนิดขอรับ อาจารย์ไม่ได้ตอบแต่เดินไปหยิบเบ็ดตกปลาแล้วก็พาศิษย์ไปที่ริมแม่น้ำ อาจารย์หย่อนเบ็ดลงน้ำโดยไม่ได้ใส่เหยื่อ เวลาผ่านไปนานศิษย์เริ่มสับสน อาจารย์ท่านจะจับปลาได้อย่างไรหากไม่มีเหยื่อติดเบ็ด อาจารย์ตอบพร้อมยิ้มว่า ข้ามาที่นี่เพื่อตกปลา แต่ไม่ใช่เพื่อตกปลาที่เจ้าเข้าใจ ศิษย์ยังไม่เข้าใจดีนะ แต่อาจารย์ก็เอ่ยขึ้นอีกครั้ง การหย่อนเบ็ดโดยไม่หวังปลานั้นคือการตกความสงบ ข้ามานั่งดูน้ำไหล ดูสายน้ำพัด แล้วก็ฟังเสียงของนกร้อง เสียงธรรมชาติ นี่ต่างหากคือปลาที่ข้าต้องการ ศิษย์นิ่งเงียบแล้วก็ได้เรียนรู้ในวันนั้นว่า การกระทำบางอย่างอาจมีจุดประสงค์ที่มองไม่เห็น เพียงแค่อยู่กับปัจจุบันเข้าใจความสงบก็เพียงพอแล้ว
บางครั้งผลลัพธ์ไม่ใช่สิ่งสำคัญเสมอไป การได้อยู่กับปัจจุบันและค้นพบความสงบภายในต่างหาก นี่คือสิ่งที่แท้จริง